ได้แล้วนะครับแล้วก็บาดเจ็บเล็กน้อยผู้บาดเจ็บสาหัสในงานนี้สองคนนะครับในเหตุการณ์ที่สองคนคือ
สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ
นายวัฒนาสมรัก
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ
อายุ 22 ปี ถูกรถบัสมอเตอร์ไซค์นะครับชนเข้าที่แล้ว
ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ
มีบาดแผลที่ใบหน้าแล้วก็ลำตัวของ
หุ้นนิเคอิเช้านะครับ
ขณะที่ คนขี่มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ไม่สำเร็จก็
หุ้นนิเคอิเช้าของวันที่ 24 ตุลาคม 2568 นะ
สามารถ
วันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วนะครับ วันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ทุกวันทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์นะ ครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่ได้เข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับโอเคนะครับ เรามาชมกันเลยเนาะมาชมเลขรอบเช้ากันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเอาคนออกก่อน จดเลยนะครับนี่คือเช้า2กับ3นะครับ2 6 3 6 2 0 3 0นะครับ แล้วก็2 3 3 2กันไว้หน่อยนะครับแล้วก็เบิ้ล2 2นะครับกันไว้หน่อยนะ6ก็สวยนะใครชอบ6ก็เอา6ไปใช้ก็ได้นะครับ เพราะว่าหุ้นดาวโจนส์มันออก 4 6 1 2 0นะครับส่วนมากเลขดาวโจนส์มันก็จะมาออกที่นิเคอิด้วยนะ24 42 34 43ก็ได้นะครับเผื่อมันมานะกันไว้ เลขไหนที่มันชนกับดาวโจนส์ ก็เอาไปเลยมันต้องมาแน่นอนนะครับ ประมาณนี้ เลขที่ชนดาวโจนส์ก็มี6มี2มี0นะในนี้นะ มี6มี2มี0นะใครชอบ6ก็จัดสาย6ไปใครชอบ0ก็จัดสาย0ไปใครชอบ2ก็จัดสาย2ไปนะครับประมาณนี้นะครับ เลือกเลขที่เฉพาะชนดาวโจนส์เท่านั้นนั่นเนี่ยมาลงนะครับ2 6 3 6 2 0 3 0แล้วก็2 3แล้วก็กันเบิ้ล2 2ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะใครชอบก็จัดไปนะครับใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรลุ้นลงเพื่อความบันเทิงไปนะครับ ครับ
คนที่ เมื่อสักครู่นี้ผมพูดผิด
จดไปนะครับจดไปนะ
คนที่ ธีรศักดิ์ปานพุ่ม ไม่ใช่ธีรศักดิ์นะ ธีรศักดิ์
จดทันไหม
เออ
จดทันไหมจดทันไหม
เมื่อสักครู่ผมฟังแล้วผมสะดุ้งเลย
จดทันอยู่นะครับขอบพระคุณมากๆนะครับพบกันใหม่รอบบ่ายนะครับ
เขาคือคุณหมอธีรศักดิ์ พร
สำหรับรอบเช้าก็
ประโคน ตกใจ
คงจะมีเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีเฮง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 นะครับ
วีรศักดิ์นะฮะไม่ใช่ธีรศักดิ์ทุกคนฟังตามผม ไปที่เหตุการณ์นะครับท่านผู้ชมครับมีรถกระบะ